รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยกันกับดร.สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการดร.เกศทิพย์สุภาวนิชผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและโฆษกกระทรวงศึกษาธิการดร.สุชาติบรรจงการผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ในหัวข้อแนวทางสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิบจังหวัดและข้อควรรู้สำหรับทุกจังหวัดในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐที่มีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญต่างๆมากมายอาทิบทบาทของครูไทยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับการจัดการเรียนการสอนออนแห่และออนไลน์สถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนชุมชนบ้านนากันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ครูพร้อมเดินหน้าเตรียมแผนการศึกษาสู้โควิดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามตอนที่สองท่านสามารถติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ